สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ เส้นลายมือเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเป็นแผนที่ชีวิตจริง เหตุอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะ เส้นลายมือมันจะบอกก่อนล่วงหน้าเลย ถ้าเกิดว่าเราดูเส้นลายมือเป็น นะคะ การวิเคราะห์ละเอียดเชิงลึก นะคะ เอาแบบลึกๆเลยนะคะ เราก็ต้องดูจาก ส้นมือถึงปลายนิ้วมือ ทุกนิ้วทุกจุดบนฝ่ามือนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของฝ่ามือแบบไหน นิ้วมือเป็นแบบไหน ฝ่ามือเป็นแบบไหนนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนนิ้วมือเรียว บางคนนิ้วมือเป็นป้อง นิ้วมือเป็นแบบไหน ฝ่ามือเป็นแบบไหน จะบ่งบอกอุปนิสัยเรา บ่งบอกถึงงานที่เราทำด้วยนะคะ มันเป็นลักษณะของแผนที่ชีวิต จะลำบาก จะสบาย จะทำงานลำบากหรือสบาย ฝ่ามือมันจะบอกเลยนะคะ เรามาดูนะคะ อาจารย์จะบรรยายทีละเส้นให้ฟังนะคะ ดูนิ้วมือฝ่ามือไปแล้วเราก็ต้องมาดูเส้นลายมือ นะคะ เส้นลายมือที่จะชำรุดเนี่ยนะคะ หรือเส้นวิบากกรรม หรือเส้นปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันยังคงอยู่นะคะ แต่ก็อย่าให้มันกระโดดขึ้นมา ถ้ามันกระโดดขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็จะเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เราจะมาดูเส้นหลักๆนะคะ เส้นหลักๆทุกคนต้องมี แต่บางคนอาจจะมีแค่2เส้นก็คือเส้นสมองกับเส้นชีวิตกับเส้นใจนะคะ แต่โดยรวมๆมากๆเนี่ยส่วนรวมนะคะจะมีเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจจะดู3เส้นเนี่ยเป็นหลักนะคะ เส้นที่มาจากนิ้วโป้งนะคะ เส้นหลักๆก็คือเส้นชีวิต เส้นที่2ก็คือเส้นสมอง แล้วก็เส้นจิตใจนะคะ คือเรียกว่าเส้นใจนะคะ ลักษณะของเส้นชีวิตเนี่ยต้นอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าฝ่ามือนะคะ ต้องดูฝ่ามือด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ มีคนก็มี มันไม่มีแค่2เพศอย่างเดียวนะ มีเพศที่3ด้วยนะคะ ฝ่ามือมันก็จะบอกนะคะ ดูได้ยังไงเพศที่3 เพศที่3ก็จะดูที่เส้นลายมือ ดูที่ฝ่ามือ ดูที่นิ้วมืออะค่ะนะคะ มันจะบ่งบอกได้ นะคะ ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์เส้นนะคะ คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตต้นเส้นเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนะคะ อย่างเช่นช่วงอายุ จะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานหรือการเรียนไหม ก็ดูที่เส้นชีวิตจะลำบากมากน้อยแค่ไหน ก็ดูที่ต้นเส้นนะคะ ถ้ามีเส้นหยักๆๆๆมาเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่ามรสุมชีวิต อาจจะต้อง เหนื่อยเข็นใจหน่อยถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ต้องดูว่าเส้นชีวิตคมชัดลึกไหม นะคะ แล้วก็ถัดมาเส้นสมอง เส้นสมองเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเรียนหนังสือไม่เก่ง นะคะ แต่เส้นสมองมันได้บอกนะคะว่าคนจะเรียนเก่งไม่เก่ง บางคนเรียนหนังสือไม่เก่ง นะคะ แต่มีไหวพริบดีนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้โง่นะ อย่าไปบอกว่าคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยเขาเรียกว่าโง่ไม่ใช่นะคะ บางทีคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเขาอาจจะเก่งทางด้านอื่น มีพรสวรรค์ทางด้านอื่น เขาอาจจะรวยกว่าคนที่เรียนหนังสือเก่งๆก็ได้ นะคะ มันอยู่ที่ไหวพริบนะคะ เส้นใจนะคะ เส้นใจถ้าเส้นใจซ้อนๆแบบนี้พลังใจ ถือว่าดีอยู่ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ เส้นใจเนี่ยมันจะบ่งบอกเรื่องความรัก รักใครรักจริงรักแล้วผิดหวังเสียใจไหมก็ดูที่เส้นที่มันตกร่องแบบนี้นะคะ มันจะมีลักษณะของการผิดหวังหรือเสียใจได้นะคะ เส้นคู่ชีวิตนะคะ มันก็จะอยู่ที่แอบที่เส้นชีวิต เส้นคู่ชีวิตนะคะ มันไม่ได้อยู่แค่เส้นแอบอยู่เส้นคู่ชีวิตอย่างเดียว จะดูเส้นวาสนาด้วย วาสนาดีนะคะ ก็จะมีคู่ชีวิตดี นะคะ มีคู่ชีวิตดี บางทีต้นชีวิตอาจจะความรักไม่แข็งแรง ถ้าแบบนี้ความรักต้นชีวิตไม่แข็งแรงนะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสไม่ต้องไปผิดหวัง ไม่ต้องไปเสียใจอะไรที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าดวงเราบางทีเนี่ยอาจจะได้คู่ชีวิตดีกว่าคู่แรกคนแรกก็ได้ นะคะ นะคะ เส้นสีเทาเส้นแบบนี้นะคะ ที่มาจากนิ้วโป้งเนี่ย ถ้าเป็นเส้นมาใกล้ๆนิ้วโป้งเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นคนชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ถ้าเส้นถัดมานี้มันเป็นเส้นคุ้มครองชีวิต นะคะ ไปไหนทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน นะคะ หรือได้เทวดาช่วยเหลือ มีปัญหาอุปสรรคปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาช่วย นะคะ การงานถ้ามีเส้นขึ้นจากสันมือแบบนี้ชนกับเส้นงานเส้นวาสนา อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการเดินทางการต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ บริษัทต่างประเทศต้องดูเส้นสมองด้วยนะ ไปกับเขาได้หรือเปล่า นะคะ คนที่มีเส้นแยกออกมาแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะมีการ แยกทางหย่าร้างกันก่อนนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะคะ หลายๆจุดนะคะ เส้นมีคนมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เส้นชื่อเสียงกิตติยศเนี่ยมีเครื่องหมายดาวอยู่ตรงนี้ปลายเส้นถือว่าดีนะคะ ได้โชคก้อนใหญ่นะคะ ลักษณะอาจมีเส้นรุ่งเรืองมีเส้นกระบะอันนี้ถือว่าดีการงานมีความสำเร็จมีความมั่นคงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือแต่เส้นสีเทาเนี่ยไม่ดีนะคะคือเส้นถ้าเส้นสีเทาเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็อุปสรรคแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคู่ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาพร้อมกัน2คนเลยมาชนกับเส้นวาสนาก็เลือกใครเลือกใครเลือกใครคนหนึ่งก็เลือกได้นะคะหรือจะเก็บไว้สัก2คน3คนก็เก็บได้ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาดูต่อนะเห็นไหมคะเส้นบุญกุศลนะคะแบบนี้เส้นชีวิตที่สั้นมันไม่ได้บอกว่าอายุสั้นนะคะ เส้นชีวิตสั้นๆมีเส้นวาสนาเข้ามาช่วยเขาเรียกว่าเส้นวาสนาช่วยชีวิต นะคะเขาเรียกว่าชีวิตไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายถือว่าไปทิศทางที่ดี นะคะจุดนี้คือเนินสุขเนินสุขยุบยุบเป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า ความถึงจะมีเงินมีอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีความสุข นะคะไม่ค่อยมีความสุขมีเรื่องทุกข์ใจปัญหาบริวารปัญหาครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ยทำให้เกิดปัญหาได้นะคะทำให้เราไม่ค่อยมีความสุขนะคะ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าหัวใจร้องไห้นะอย่างนี้ผิดหวังเสียใจนะคะเส้นที่มันตกร่องไม่ได้เสียเงินแต่ถ้าจะเสียเงินก็คือว่าเราเต็มใจเสียเต็มใจให้เขาหลอกแบบนี้นะคะบางทีถูกหลอกถูกโกงไว้วางใจเขาให้เขายืมเงินไปถูกโกง แบบนี้นะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่รักเกียรติรักชื่อเสียงกลัวเสียเงินไม่ เสียเงิน ไม่ได้เสียเงินได้เสียชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะพูดสลับกันนะคะเขาเรียกเนี่ย เขาเรียกว่ามีหน้ามีตาในสังคมมันก็เลยว่าไม่ยอมเสียชื่อเสียงเสียเงินก็ได้ นะคะไปไหนต้องดูดีไว้ก่อนนะคะแบบนี้โชคลาภการเงินถือว่าคนที่จะมีโชคลาภการเงินดีๆนะคะเส้นลายมือมันต้องสวยต้องกระโดดสวยๆไม่ใช่มีเครื่องหมายเสียมีจุดชำรุดเสียหายอันนี้มันจะคาดเคลื่อนเรื่องโชคลาภนะคะ คาดเคลื่อนเรื่องโชคลาภคนที่ซื้อหวยแล้วไม่ได้ซื้อ นะคะ ซื้อแล้วเคลื่อนคาดเคลื่อนโอ้ยเฉียดรางวัลที่1เฉียดรางวัลที่5เฉียดรางวัลนู้นรางวัลนี้ ซื้อหวยสลับไปสลับมาซื้อหวยเขียนแล้วไม่ได้ส่งเขียนแล้วตัดทิ้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคาดเคลื่อนเรื่องโชคลาภเส้นลายมือต้องมีพลังมีออร่าดีๆนะคะการงานการเงินก็จะได้ราบรื่นความสำเร็จมีอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนราบรื่นมีความสำเร็จถ้าเส้นลายมือสวยๆดีๆเนี่ยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะสำหรับคนที่ถามเรื่อง การงานน่ะนะคะ จะทำอาชีพอะไรถ้าคนที่มีเส้นขึ้นจากสันมือแบบนี้มาชนกับเส้น การงานเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศซื้อมาขายไปทำงานธุรกิจต่างประเทศเนี่ยจะดีมาก นะคะ ถ้าขึ้นมาจากสันมือ นะคะเนี่ยอาจารย์ก็บอกหมดนะคะอ่านทุกเส้นการดูเส้นลายมือไม่ได้ดูแค่เส้นฝ่ามือข้างซ้ายอย่างเดียวนะคะต้องดูฝ่ามือข้างขวาประกอบด้วย แต่เราจะเน้นข้างที่ไม่ถนัดเป็นหลักไม่ใช่ผู้ชายดูขวาผู้หญิงดูซ้ายอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ใช่นะคะในความรู้ของอาจารย์นะคะในประสบการณ์ในการวิเคราะห์มาหลายสิบปีเนี่ยนะคะ จะดูนะคะ จะดูข้างที่ไม่ถนัดเป็นหลักเปิดมือมาปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีเลยนะคะยังไม่ต้องอ่านเส้นเส้นมันจะกระโดดขึ้นมาให้เรารู้เลยว่าตอนนี้คุณเจออะไรอยู่นะคะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ